เล่นยังไงที่จะไม่ให้น้องตีกันนะคะ หมอมี concept หรือมีหลักคิดอยู่สามข้อนะคะ เดี๋ยวจะค่อยอธิบาย อันที่หนึ่งก็คือว่า เอ่อ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเข้าไปเล่นด้วย เข้าไปเล่นด้วยเนี่ย คือเราต้องเข้าไปเล่นโดยที่เราก็ต้องคิดว่าเราจะเล่นอะไร อันแรกนะ อันที่สองก็คือว่าเราจะต้องเป็นคนจ่ายงาน จ่ายงานผ่านการเล่นก็คือแบบ
อืม
อุ้ยแม่อยากจะได้ เอ่อ ขนมปังทาแยม เอ้ย แม่อยากจะกินไข่ดาวด้วยอะลูก การจ่ายงานก็คือการชวนลูกมา involve การชวนลูกเข้ามามีปฏิสัมพันธ์โดยจ่ายงานตามปริมาณลูกนะคะ <laughs> สมมติว่าลูกสองคนก็ โอ้แม่อยากกินขนมปังทาแยมเลย เอาน้องพิมพ์ น้องพิมพ์ แม่อยากกิน ไข่ดาวค่ะ สมมติมีลูกอีกคนนึง อ๋อ ตัวเล็กสุดอาจจะสองขวบ โอ้คุณแม่อยากได้ผ้าเช็ดมือนะคะลูก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันทำให้เกิดการ engage คือการปฏิสัมพันธ์ร่วม อันที่หนึ่งแม่ลงเล่น อันที่สองแม่จ่ายงานนะคะ อันที่สามก็คือเรามีท่าทีตอบรับ เวลาลูกเสิร์ฟหรือหรือลูกเอาอะไรมาให้เราเราก็เลยเราก็มีหน้าที่ตอบรับนะคะ อันแรกก่อนนะคะ ก็คือเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยเราต้องมีธีมนะคะ คือ <coughs> อันนี้จริงเนี่ย ก็เจอเยอะมากเลยที่หมอเจอก็คือบางทีเราไม่รู้จะเล่นอะไร
<chuckles> หมดมุกค่ะ คุณพ่อคุณแม่หลายๆท่าน
ของคุณแพรเนี่ยยังอยู่ในวงการยังพอมีมุกเนาะแต่เห็นใจพ่อแม่หลายคนคือแบบซื้อมาก็แบบหนูเออหนูทำอะไรอะลูกหนูจะทำหนูทำอะไรอยู่ลูก
ใช่ค่ะ อา ๆ ใช่ค่ะ
หนูหนูกำลังหั่นขนมปังเหรอคือเหมือนเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นอะไรเนาะ
อาจะเออ
อันนี้หายใจลึกๆนะคะเล่น
<chuckles>
จินตนาการว่าเราเล่นอยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องจ่ายงานเนาะไม่งั้นมันจะแบบลำบากในการจ่ายงานอะสมมติว่าหมอเจออันนี้อ่ะปุ๊บมีครัวมีซิงค์ล้างมือด้วยแล้วก็มีเครื่องปรุงด้วยอ่ะแล้วก็มีตะหลิวด้วยอ่ะอ๋อเออทำไมหมอต้องบรรยายอืยู่เล่นกับลูกหมอก็บรรยายอย่างนี้นะคะเพราะว่าเด็กก็ต้องการคำศัพท์อะคำศัพท์ตะหลิวกระทะแล้วเวลาเราเล่นเนี่ยเด็กก็จะได้คำศัพท์ไปโดยอัตโนมัติแล้วก็เวลาเราอุ้ยมีอันนี้มีอันนี้มีอันนี้มันทำให้เด็กลากตาไปมองทั่วๆด้วยอะค่ะ
อ ม อืมค่ะ
เสร็จแล้วเราโอ้ยวันนี้นะแม่จะมาทำอาหารดีกว่าโอเคแม่อยากทำไข่ดาวแม่ทำไข่ดาวแล้วเอาก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะเพราะว่าไม่อยากจะน้ำมันเยอะเลยใส่น้ำมัน
อืม มันมัน
น้ำมัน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 โอเคนี่น้ำมันวันนี้คุณลูกนี่รู้ใจมากเลยนะคะ
มัน
<laughs> จริงๆแล้วลูกอาจจะยังไม่ได้ทำแบบนี้เราก็อ่ะน้ำมันน้ำมันน้ำมันเดี๋ยวแม่จะเอาน้ำมันแล้วเราก็ลูกอาจจะอึ้งอึ้งอยู่ว่าแม่กำลังทำอะไร
<laughs> อะไรอะไร
แล้วเราก็อาจจะบอกว่าเออน้ำมันอยู่ไหนนะอันไหนเป็นน้ำมันดีนะอ่า
ไม่อะไร อันนี้หรือเปล่าคะ
อ่า ลูกเข้ามามีส่วนละ ลูกเข้ามามีส่วนแล้ว เมื่อกี้คือเราลงเล่นลูกเข้ามามีส่วนแล้วเราก็ชื่นชม สมมติอันนี้หรือเปล่าคะ
อืม
อ่า สมมติลูกบอกอัน อันนี้
อันนี้นะคะ
อ๋อ หนูอยากใช้ทัพพีทำ เอ่อ ทำได้ เดี๋ยวแม่เอาทัพพีอ่ะมากวนไข่ก็ได้นะคะขอบคุณนะคะลูก
อา ไม่ใช่น้ำมันนี่นา
เอ่อ ชื่นชม อ่า ใช่ไม่ใช่น้ำมัน
อืม
แต่เรา accept ไปก่อน
อ
เอา accept ไปก่อนว่า
ื ม ไม่ใช่บอก ไม่ นั่นไม่ใช่น้ำมันลูก อย่างเงี้ย ลูกก็ตกใจ
โอ้ อันนี้แบบเรากำลังเราเล่นอยู่นะคะ
<chuckles>
เราไม่ได้สอน มันก็มันก็ต้องแบบ
ใช่ค่ะ
อืม
ย้ำนะคะ ขอย้ำ
สอน
เล่นไม่เท่ากับสอนสระเอ
อืม
ลอลิง ไม้เอก นอหนู
เออเล่น
ไม่เท่ากับ สอนอ สอน
<coughs> อืม อืม เออ ใช่ใช่ใช่ เล่น แล้วอย่าลืมเวลาเล่นเรา build relationship เส้นที่เชื่อมระหว่างกัน เราโฟกัสอันนี้ที่สุด เราอยู่ในเรื่องว่าลูกแย่งของเล่น
อืม
ลูกแย่งของเล่นเพราะลูกอะไปมีเส้นกับ object สิ่งของอะ ยึด ยึดมันเยอะ แต่เส้นระหว่างเรากับลูกอะมันไม่ได้แน่น เราอยากจะ build เส้นเนี้ย มันมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกกำลังโฟกัส หรือว่า
อืม
ดื่มด่ำเข้าไป engage เข้าไปอะค่ะ เราอยากให้เส้นเนี้ยมัน มันหนาขึ้น มัน มันแน่นขึ้น เพราะฉะนั้นพอลูกบอกว่าเอาอันนี้เราก็บอก โอ้ ได้นะ อันนี้แม่ว่าก็ทำได้นะ ก็คือเราอยากให้ลูกรู้ว่าเราอะ เอ่อ ยอมรับเขาเห็นเขาเป็นคนสำคัญ
อื ม
แล้วเวลาเราเล่นอย่างนี้กับลูกอีกหลายๆคนเนี่ย
ค่ะ
เขาจะเปลี่ยนจากการแย่งของเล่นมาจะทำอะไรดี
อา
กับแม่จะมาเสิร์ฟอะไรแม่ มันก็เลยกลายเป็นว่า เอ่อ สถานการณ์ในการเล่นแล้วแบบแม่ไปนั่งแล้วแบบของเดิมที่เราแบบ หนูทำอะไรลูก
นั่งดู
หนูทำอันนี้เหรอ อันนี้ใส่อันนี้เหรอคะ แล้วอร่อยไหมอะคะ ลูกก็เสิร์ฟเราก็ อืม อร่อยจังเลย
อา
เออ แล้วอันนี้หนูจะให้แม่เหรอ คืออย่างเงี้ย
อา
เด็กจะรู้สึกว่าเขา เอ่อ เราไปโฟกัสของ
อา
ลูกก็เลยต้องโฟกัสของ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าเขามีการคิดตามเรา มีอันนึงที่อยากให้เกิดขึ้นก็คือคิดตามที่ว่าแม่ต้องเล่นน่ะ แม่จะทำไข่ดาวแล้วนะ แล้วลูกก็ให้อันนี้ โอ้ อันนี้ก็ทำได้นะ อันนี้จะเกิดการคิดตาม เพราะเดี๋ยวมันจะลากไปในเรื่องของการจ่ายงาน แล้วเดี๋ยวมันจะลากไปเรื่องว่าพอลูกอ่ะโฟกัสกระบวนการคิดของเรา โฟกัสกระบวนการคิดของเรา การที่เขาจะโฟกัสว่าเธอจะมาแย่งของฉัน มันจะลดลง
มันจะอืม
มันจะลดลง เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่ทำให้สมองเขาโยกมาโฟกัสกระบวนการคิดของเรา แล้วเราก็ให้เขาโฟกัสกับของเล่นปุ๊บเนี่ย เจ้าน้องเดินมาปุ๊บเขาก็ไม่ ไม่ มันจะแบบกันออกไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเธอจะมายุ่งกับตรงนี้ เพราะฉันกำลังโฟกัสของอยู่
อืม
แต่ถ้าบอก
อืม
โอ้ แม่อยากนั่นอย่างนี้เขาโฟกัส อืม แล้วแม่ก็บอกว่าอันนี้มันก็สามารถจะทำเป็น เอ่อ ผัดได้ เขาก็จะเห็นกระบวนการคิดของเรา เขาก็จะลืมโฟกัสว่าใครจะมาแย่งหรือเปล่า เพราะเขา enjoy สนุกกับการที่เขาเล่นกับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือว่าวิธีเล่นแบบที่จะทำให้เขาไม่ทะเลาะกันอะ คุณแม่ต้องลงเล่น
อืม
ธีมสั้นๆ คุณ คุณแม่เล่นแค่นี้พอก็ได้แบบไม่ต้องแบบ คุณแม่จะผัดอันนู้นแล้วคุณแม่ก็ทำแบบหมอก็มีเหมือนกันนะ คุณแม่บางทีเล่นยาวมากเลยลูกเข้าไม่ได้
เล่นใหญ่ค่ะเล่นใหญ่
ลูกเข้าไม่ได้ แล้วก็ชวนลูกจ่ายงานลูกจ่ายงานลูกก็ผ่านการเล่นก็คือใช้แม่อยากแม่อยากจะไม่อยากสั่งไม่สั่งนะคะ เช่นไม่สั่งเนี่ย
อา
เออหนูเสิร์ฟหนูเสิร์ฟอันนี้ให้แม่หน่อยหนูไปเอาช้อนมาให้แม่หน่อย คืออย่างเงี้ยเด็กจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเล่นอ่ะ
ไม่สนุกเนาะ ไม่สนุก
คือชีวิตจริงนอกเล่นมันสั่งไหมคะเราสั่งไหม
อืม <chuckles> วัน ๆ ก็สั่งเยอะพอแล้วค่ะ ไปแต่งตัว ไปอาบน้ำ ไปกินข้าว
อืมตอนเล่นยังโดนสั่งอีก
ยังสั่งอีก
เออเว้น
ไปเอาแยมมา <chuckles>
ก็เป็นการจ่ายงานแบบไม่สั่งแต่ผ่านการเล่นแล้วสุดท้ายพอเขาให้อะไรมาเราก็ยืดหยุ่นโอ้ขอบคุณนะโอ้ดีจังเลยอันนี้ก็ใช้ได้นะถ้าทำอย่างเงี้ยลูกก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเล่นแล้วสนุกสุดท้ายนะคะพอเราไม่อยู่เดี๋ยวจะมีคนถามหมอหมอต้องมานั่งเล่นอย่างนี้ทุกวันตลอดเวลาเหรอไม่บรรยากาศแบบนี้สมองลูกประสบการณ์แบบนี้มันเข้าไปในสมองเขาแล้วเดี๋ยวพอเราไม่อยู่เขาก็จะเล่นโทนๆนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่าบางทีคนพี่ก็ก๊อปสไตล์เราหรือไม่คนน้องก๊อปสไตล์เราแล้วมันก็จะรันไปได้ด้วยด้วยดีนะคะ